มีเกษตรกรเองเนี่ยที่ปลูกพืชไร่นะคะสามารถให้ข้อความปรึกษาที่นี่ได้ค่ะใช่แล้วนะคะที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองนะคะก็จะมีการปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังที่ต้านทานโรคทนโรคแล้วก็ให้ผลผลิต
สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำสมุนไพรนะคะ
ค่ะ น้ำสมุนไพรน้ำดื่มนะคะได้รับการสนับสนุนจากชลประทานจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะถัดมานิดนึงนะคะบูธต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของน้ำเต้าหู้
MRD 603013 ค่ะก็เป็นผลงานวิจัยนะคะจากกรมวิชาการเกษตรค่ะ
เอาไปทำอะไรได้อีกบางทีเอาไปเชื่อมเอาไปทำหรือเอาไปทำอย่างอื่นน่าจะได้นะ
น่าจะได้
ก็ลองดูนะคะ กับมันผัดใหม่
ต้องเป็นงานของแม่บ้านแล้วล่ะนะเข้างานแม่บ้านงานวิสาหกิจชุมชน
เดี๋ยวขอพันไปปลูกที่แปลงก่อนปลูกก่อนเลยแปลงนี้กลุ่มแม่บ้านเยอะ
ก็ต้อง ไว้ ใช่
จากเราก็คือเรายกคาเฟ่มาไว้เลยนะคะเฟิร์นคาเฟ่นะคะตอนนี้นะคะเป็นประชารัฐองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ
ข้าวจี่ข้าวต้มนะคะน้องบิวเดินผ่านแล้วก็อยากทานเพราะว่ามันเป็นอันพอดีคำนะบางที่เราไปเจอเป็นข้าวจี่อันเท่าหน้าเลยนะกินลำบาก
ข้าวจี่ อันโตใช่ไหม
อันนี้แบบว่าดูแล้วนุ่มพอดีคำทานกำลังดีนะ
ข้าวจี่ ข้าวจี่จิ๋วนะคะเป็นตลาดเขามีสโลแกนนะตลาดเกษตรกร
ว่า
เกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัยนะคะเรามีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของ ผู้สัมผัสอาหารด้วยนะคะนี่เราให้ความใส่ใจแล้วก็การความสะอาดสุขอนามัยสำหรับตลาดเกษตรกรของเรานะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ ข้าวต้มนะคะข้าวต้มหมูมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
และหมูหันจากปศุสัตว์ค่ะข้าวต้มและก๋วยเตี๋ยวได้จากสนับสนุนจากกสนะคะกสจังหวัดระยอง
ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็มีหน่วยงานมาร่วมต้อนรับกันเยอะแยะนะครับก็มี หลายหน่วยนะครับที่ติดภารกิจกระทรวงขอขอบคุณทางเจ้าของสถานที่นะครับก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรระยองนะครับ ครับ ก็คงไม่แนะนำเป็นรายหน่วยงานนะครับเพราะว่าจำนวนมากนะครับแต่ว่า เนี่ย คือเพื่อ พัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมให้ก้าวหน้านะครับพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืนบนพื้นฐานความต่อเนื่องนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับภารกิจของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยเฉพาะ เราก็มาร่วมกันวางแผนเป็นแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัดนะครับของจังหวัดระยองที่ดีของเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งก็ขอนำเรียนผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
นี้ถือว่าเป็นการเจอกันแรกในรอบปี 2568 นะครับหลังจากเข้าปีใหม่มา แต่พอเข้าปีใหม่มานี่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกเหงาเหงา เป็นนิคมพัฒนาและก็ในอำเภอวังจันทร์ เดี๋ยวขึ้นมาแนะนำตัวท่านหัวหน้าส่วนราชการเขารู้จักหน่อย แล้วนอกจากนี้คือเลขานุการผม3 คน คนหนึ่งเป็นประตู48อยู่ที่สระแก้วอำเภอวังสมบูรณ์10 ปีรู้ใจแล้ว เลยมาอีก3 คน อาจจะท่านในอำเภอขึ้นมาก่อนเดี๋ยวแนะนำเพราะว่าในอำเภอวังจันทร์อยู่เดิมโยกไปลงตำแหน่งในอำเภอบ้านค่ายนะครับ แนะนำตัวหน่อย
ผม วิจิตร ภาพลงามครับ นายอำเภอวังจันทร์ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งก็ จะปฏิบัติราชการบริหารงานและการแผ่นดินตามนโยบายของท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับบัญชาและ พนักงานส่วนราชการที่ประสานงาน คิดว่าน่าจะทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับตามที่ท่านผู้ว่าได้ คาดหมายไว้นะผมต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณครับ
การปกครองทางการพิเศษอยู่จังหวัดชุมพรตอนนี้ผมชาญเมืองกฎหมายบางเรื่องเลยขอมาช่วยกันเอาย้ายมาลงที่ระยองเลยมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ ใช่ค่ะ อ๋อเป็นสีที่สวมนะคะ อย่างละครึ่ง ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นฝั่งผ้าไทยนะคะ
เป็นการรับมอบนะคะ